นี่ ปูทะเลนะ โอ้โหตัวเบอเริ่ม ตัวเบอเริ่มเลยเพื่อนนะ
มันจะถอยหลังได้ป่าวะ
เดี๋ยวนะ
เอาไงดี
ยังไงดีเดี๋ยวไอ้ท่านโชคชัยเขาพิจารณาก่อนนะ
เอาไงดีเดี๋ยวคิดก่อน
เอาละ ตัวเบอเริ่มเลย
เราต้องไปฝั่งนี้ก่อน ถ้าพี่ใหญ่อยู่ฝั่งนี้ก่อนพี่ใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอ้อมอยู่คนนี้นะ
พี่ใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้
อันนี้ดูหูยเต็มรูเพื่อน
รู้แล้วเนี่ยเห็นไหม
เต็มรูนะ
เอาไงดี
เอาละเอาละได้ลุ้นแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ส่องไว้ก่อนอยู่ข้างล่างก่อน
เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม ผมซูมไม่ดูนะน่ะนะ
พี่ใหญ่ส่องไว้ก่อนนะ
ไปแล้วท่านโชคชัยเข้าตรงนู้นแล้วนะ เอาละยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมโชคอยู่ที่เดิม เข้ารูเรียบร้อย โผล่ปุ๊บเข้ารูปั๊บเลย
ร้อยเพื่อนไอ้
เอาละ เดี๋ยวดูก่อนนะ
รู้ไม่ลึกนะ
จะว่าจะเอาไงดีนะ
พี่ใหญ่ รู้ไม่ลึกนะ จะต้องส่องฝั่งนี้มันจะออกฝั่งนี้แน่ๆ เอาไงดี
เดี๋ยวหาวิธีก่อนเพื่อน
เราลุยไหม
ฮะ
ลุย
เอาลุยก็ลุยเอา ลองล้วงก่อนไหมหรือว่าจะเอาไม้มาลองแทงดูไหม
ไม่มัน อยู่ฝั่งนี้
ดูนะ
ถ้ามันจะออกถ้าออกจะออกมันจะออกฝั่งนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ให้
ต้องเก็บกระเป๋าก่อน
มีออกมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ปูอะไร มีขึ้นมาละมีขึ้นมาละ
เรียนนะ
โชว์ลงมาส่องดูนี่ปูอะไรเพราะว่า มันเหมือนปูแสม ดูดิ
ปูทะเลดินี่
ปูทะเลเหรอนั่นแหละนั่นแหละ นะขึ้นมาละ
ตามันเนี่ยขึ้นมา
โอเค
เอาไงดีคนนี้
ผมอยู่แบบไม่ได้ใกล้มากนะ
นี่
นั่นแหละ
แล้วถ้ามันขึ้นมานี่เลยเราจะเอาไงดี
เพื่อนๆอาจจะมองยากนิดนึงนะ
มันก็จะลงมานี่เลยดิ
เราแหย่ทางนี้ย้อนออกไปได้ไหม
ย้อนนี่นี่จะยังไง
เอาไม้มาดันฝั่งนี้ออกไปให้มันออกไปทางนู้นน่ะ ได้ไหม
จะออกทางนี้เหรอ
ใช่แล้วก็เอาไม้ดันอุดรูทางนี้ไว้ แล้วก็เอาทางนู้นคีบออกมา เนี่ย เดี๋ยวไม้ยาวมาอุดรูทางนี้ไว้เอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อนนะหาไม้ก่อนนะ
หาไม้ก่อน เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวให้ท่านโชคชัยเขา แย่ด้านหลังนะแล้วก็คาไว้นะแล้วก็เดี๋ยวผมมาเฝ้าด้านหน้านะแล้วก็จะบอกว่าออกมาหรือยังนะ นี่นะ รอบนี้ไม่ง่ายนะ <laughs> รอบนี้ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ลองหาช่องเข้าไปแล้วลองดันเข้าไปน่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปโดนตัวมันน่ะเดี๋ยวมันน่าจะขยับออกมาหน่อย
ออกมาทางไหน
เอานี้นะพยายามแทงหาอยู่นะ ยังไม่ออกยังไม่ออก เอารูเมื่อกี้รูที่มันโชว์กล้ามเมื่อกี้ ไม่ออกเลยเพื่อนนะ นี่
ก้านไม้ไปก่อน เรา
คาไม้ไว้ก่อนนะแทงกันเหนื่อยเลยเอาไม้คาไว้ก่อนนะ
ใช่
แล้วลองคีบดู ลองเช็คดูนะ ทางขวาหน่อยมีไหมทางขวา ทางขวานั่นแหละนั่นแหละ เมื่อกี้นี่กล้ามใหญ่นะน่าจะตัวผู้เพื่อนๆเนี่ยเนื้อแน่นๆน่ะฮะ
เดี๋ยวไปดูพวกนู้นมันออกพวกนู้นยัง
เดี๋ยวมาช่วยดูฝั่งนี้นะ ยังไม่มีเงียบ หนึ่งนะ มันเจอไฟส่องไปปุ๊บมันวิ่งลงเลยเพื่อนๆนะ นี่ อยู่รูนี้นะ
พวกเลย
ลงอย่างไวเลย
ยังไวยังคล่องเลย
ลองล้วงดูก่อน
แค่ตะพอ
ไม่ถึ
แค่ตะพอก็ถึง
งนะ มันเข้าไปลึกเพื่อนๆนะมันไม่ง่ายนะ วันนี้ไม่ง่ายเลย
เรียกด้วยแหละ
เดี๋ยว ลองเดินดูสักรอบสองรอบก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเอาตะขอ มาละ
มาลุ้นกัน
ไหนโชว์ความสูงตะขอหน่อยดิ
จะได้กี่ตัว ดูตะคอ
ดูความสูงของตะขอหน่อยดิวางลงพื้นหน่อยดิ
ยาว ดูคอยาวเงี้ย
ดูสูง
ดูความสูง
สูง
ตะคอคนใกล้เท่ากันนะดู
<laughs>
มาลุ้นกันไป
อ่ะตะขอล้วงปูนะไปละ เป็นไง หามุมก่อน เลยหามุมกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเฝ้าทางนี้ให้เหมือนเดิม นี่มาแล้วนะ เนี่ยย้ายมุมแทงหน่อยเพื่อน เอาไม่ง่ายนะเนี่ย ขนาดว่ามัน เหมือนอยู่แค่ใต้แท่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรูอยู่นะเราก็ไม่รู้ว่า รูมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าลงไปทางไหนนะเพื่อน ก็ต้องลอง ควานหาดูครับนะ หมดจะยากก็ยากมากนะ แต่ที่แน่คือเราเห็นตัวแล้วไงตัวใหญ่ไง เรารู้ว่ามีตัวไงแต่ว่า จะเอาออกมายังไงเนี่ยนะ ย้ายมาลองแทงทางนี้ดูบ้างนะครับ หาไม่เจอเพื่อนๆนะหาไงก็หาไม่เจอนะ แทงหน้าแทงหลังนะแทงซ้ายแทงขวากันแล้วนะ หาไม่เจอนะเจอแต่แสม ข้างในนี่กวาดหมดแล้วนะ หาตัวไม่เจอครับ กลัวว่ามันจะมีรูลงไปข้างใต้แท่น barrier นี่อีกนะ บทจะยากก็ยากนะ
ออกแล้วมั้ง
จับให้ดูง่ายๆหลายคลิปแล้วคลิปนี้นี่เนี่ย น่าจะยากแล้ว <laughs>
ไปเพื่อนมันยากมันก็เอา
ไป ยอมนะ เข้ามาเช็คอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆนะตัวเมื่อกี้เอาไม่ได้ครับหาไม่เจอ
พูดนิดนิดนิด นิดคอครับ
ปูหนีบตะขอเหรอ
นิดแน่นตึ๊บเลย
ใช่เหรอ
แน่นตึ๊บเลยนิดตึ๊บเลย
เขาบอกปูหนีบตะขอน่ะ
อย่าเลย เห็นเฉยเลยนิดจึ๊บเลย
เฮ้ พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงดิ
เอ้า
เลยนิดจึ๊บเลย
นี่เขาบอกปูหนีบตะขออยู่นะแน่นเลย เอาแล้วเนี่ย เอาแรงไม่ได้นะแรงก็กล้ามหลุดอีกนะ นี่กำลังสู้กันอยู่นะเขาบอกว่า ปูเนี่ยหนีบตะขออยู่นะแล้วก็พยายามดึงตะขอลงไปนะ คือถ้าเรากระชากขึ้นมาเนี่ยคือ
เอาหักไหมกันหักไหม
กล้ามหลุดเลย
ดึงกลับเนี่ย ดึงถอยหลังกลับอีก
ประคองก่อนประคองก่อน
ฮะ
ปกติปูมันสลัดกล้ามอยู่แล้วไง เอาผลงานฝากเพื่อนหน่อยนะ
เนี่ยการหักก็
เดี๋ยวผมมองหาก่อน
เข้าไปใกล้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนี่นี่นี่ นี่ นี่ปูทะเลนี่ เข้าไปใกล้ๆเข้ามาพวกนี้มาทางพวกนี้มาพวกนี้ มาพวกนี้จะเห็นกันนี่นี่นี่เห็นตาไหม
โอ้นี่ไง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 
นี่นี่นี่
อยู่ในรูเพื่อนๆนะ ฮะ เดี๋ยวผมขอปิด
เดี๋ยวผมต้อง
ไฟแป๊บหนึ่งนะอ่ะ
นี่พวกนี้ไม่ต้องมาถ่ายพวกนี้
ให้ เดี๋ยวโชคส่องผมซูมให้เพื่อนดูก่อน
มาพวกนี้ก่อน
นี่เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะ
มาพวกนี้จะเห็นก้านมัน
นั่นนะเพื่อนๆนะดูยากนะไม่ได้ดูง่ายนะ ตัวที่3ของวันนี้นะ
ตัว
2ตัวแรกนี่
สองตัวแล้วเอาไม่ได้สักตัว
เอาไม่ได้นะนี่มาเจอตัวที่ 3นะ
ตัวนี้ตัวอีสานไม่จะเอาไงดี
จะเอาไงดีนะ
พี่ใหญ่ซองตรงนี้ไปก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปพวกนี้ เดี๋ยวจะแบบ ไปหลงจากข้างล่างเลยให้มันดันขึ้นมาข้างบน แล้วที่นี่มันจะ
วางแผนกันก่อน อ่ะ
โอเคนะ
โอเค อ่ะ วางแผนกันว่าวางแผนไปงั้นแหละนะ
นี่เห็นไหม
ไม่เคยทำตามแผนได้สักที
ไม่เคยได้เลยมาพี่ใหญ่มาอยู่พวกนี้
อ่ะสลับฝั่งกัน
พร้อมยัง ไปอยู่เฉย
นี่นะนี่นะ คือถ้าดูตาเปล่านี้จะง่ายกว่านะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ สู้กันสู้กันเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วครับ เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่วิ่ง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  วิ่ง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  เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ผมตามเป็นปูขายครับผม
นี่
เป็นปูขายครับ
ปูไข่ มา
มา นี่เพื่อน
ผลงานเราวันนี้นะ
มาดูอันนี้ตัวที่สามนะตัวที่สองตัวไม่ได้นะเพื่อนแต่เห็นตัวอยู่สองตัวตัวใหญ่ๆตัวนี้เล็กนะ
เราไปฟังหน่อยตัวแรกเป็นไงตัวแรกใหญ่ไหม
ตัวแรกโอ้โหใหญ่เป่งเลยครับเป่งโลเลย
ตัวแรกใหญ่นะแต่ว่าเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
เอาไม่ได้ครับ มันง่าย
โอ้งัดกันอยู่นานนะ
ดู
แล้วตัวที่สองเป็นไง
ตัวที่สองก็
สู้ไหม
สู้อยู่แล้วตัวนี้อยู่ที่รูเราแง่ไม่ออกเบ็ด
สู้มือ
รูมันลึกไปหน่อย
เอาไม่ออกเอาไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะ
เราแค่ เอา ออก
นี่ตัวที่สามผลงานของเราวันนี้นะโอ้โหวันนี้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ
ดูนี่ ตัวที่สามก็ยังเล็กนะตัว
มีทั้งยากมีทั้งง่ายนะ
สองตัวแรกอะยังใหญ่เลยนะ
ตัวสุดท้ายนี่ ตัวเล็กไปหน่อยนะก็เหมือนเดิมนะปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อยเหมือนเดิมนะ
ไม่เอาตัวเล็กไป ถ้าตัวเท่านี้เราจะไม่เอานะเพื่อนเพราะว่าให้ปูมันโตก่อน
เดี๋ยวโตเดี๋ยวเจอกันใหม่
ตัวนี้ประมาณ 2 ขีดใช่
นี่ไม่ปล่อยเลยนะหนีบตั้งนานแล้วนะเนี่ยดูเนี่ยเวลาล้วงเข้าไปในรูเป็นแบบนี้แหละ
โอ้โหหนีบไม่ปล่อยตะขอมันหนีบไม่ปล่อยเลย
เวลาล้วงตะขอเข้าไปในรูแบบนี้เลยเพื่อนๆ
ไม่ขยันเลยเงี้ย ถ้ามันหนีบได้สองข้างนี้นะอยู่เลย อยู่ปึ๊กเลยเหมือนรู้สึกว่าเอ้ยมันติดท่อนไม้อะไรอ่ะจริงๆไม่ใช่ปูมัน
ตัวที่สองนี่เขาพยายามประคองอยู่เนี่ยแหละนี่แบบนี้แหละเนี่ยนี่ยังเอาไม่ออกเลยเนี่ยดูดิ
นี่ดูเนี่ยดู
ดูฮะ
ไปยกนี่มันยังไม่ปล่อยเลย
นี่มือแตกแล้วนะใครโดนหนีบนะ นี่
นี่เพื่อน
จับให้ดูแล้วนะ
ตัวนี้ก็ประมาณ2 ขีดนะเพื่อนแต่ว่าเล็กอยู่
นี่
ไปเราปล่อยกัน